ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็อยู่ใน Counter Blox กันอีกเช่นเคย โอเค ก็เล่น สีฟ้าดิว่าสีฟ้า ไม่ เอาสีอะไรก็ได้แน่เขาแล้วกัน โอ้ ได้ได้ ยานดิยานดิ
เสียงโทรศัพท์ไปเลยเสียง
ดิโม่นายบังอาจมาเป็นศัตรูกับเรา
มิดก็ได้ชิดก็ได้ชิด
เดี๋ยวทำไมฝั่งนู้น โอเค
เอา
อ่าดิโมดิโมอยู่สีฟ้าแล้ว โอ้โหเพราะเราชนะเนี่ย เราจะตามนายไปดิโม นั่นคือ God นั่นคือเทพเจ้านั่นเอง อุ้ยเราตาย ไหนดิโมดิโมเป็นไงบ้างดิโมเอ้าเออลืมนายนายเพิ่งย้ายทีมมา <laughs>
ตื้อ
อืม ดีมาก
ดีมากกิน
โอ้เสียดายนายตายแล้วอ่ะ
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวติดตามชีวิตของเพื่อนเราคนสุดท้ายดีกว่า สวัสใจ สวัสใจศูนย์เก้า ความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ
ระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ใครจะตายก่อนกัน ไม่ใช่ของคน
ไปเลยเพื่อน
เราจะหาทางเจอไหมเนี่ย ไม่รู้เราจะหาทางเจอป่ะ
อืม ทำไมนานจังเลยอ่ะผมนี่เป็นตาแรกที่ยืดยาวจริง
เหมือนเหมือนวันนี้มันจะไม่จบนะถ้าเวลาไม่หมด ถ้าเวลาไม่หมดมันน่าจะจบ
ๆหากันไม่เจอเซ็งเลย หากันไม่เจอดิเพื่อน
หาไม่เจอจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้แกล้งนะหากันไม่เจอจริง
เออไม่ได้แกล้งนะเนี่ย เรื่องจริง เรื่องจริงไม่มี ไม่มีเหลี่ยม ชนะเลย
ๆน่าไปเลย
เท่มากเลย
น่ารำคาญจริง
ดิโมเราจะตามนายไปดิโม เพราะว่านายคือเทพเจ้าไง ใช้การนำทางของนายเป็นประโยชน์ให้แก่พวกเราซะดิโม
ๆ
นำทางไปดิโม นำทางไปสู่สวรรค์ดิโมสวรรค์อยู่ไหน
เปิดได้
อุ้ยเพราะเราต้องพังประตูเข้าไปใช่ไหมเออใช่ละ อ๋อดิโมนำทางเราไปที่สวรรค์นะดิ
เป็นคนที่
ดิโมเราเห็นคน อ๋อทีมเราเองเหรอ
ทีมฝั่งนั้นเนี่ย
เอาดิโมเกิดอะไรขึ้น
นะตุย หนีเละ
ว้า
บอกแล้วเป็นไงขึ้นสวรรค์ยัง
จริงด้วยสิ่งที่นายนำพาทางที่นายนำพาไปมันพาเราไปสวรรค์จริงๆ
เห็นไหมบอกแล้วขึ้นสวรรค์ของ
เส้นทางสู่สวรรค์ โอ้โหแบบนี้หาเจอกันยากอ่ะ
ยิงมัน
เอ้ยจะเจอกันแล้วยิงเพื่อนยิงด้านขวา เรียบร้อยเลยยิง จัดการมันไปไกล เรียบร้อยเลย
สวยยัง
จัดการปุ๊บต้องจัดการมันดี
ตามไปขึ้นสวรรค์กันเถอะ
ดิโมพาเราไปสวรรค์ดิโม
ผมขาดสโมกไม่ได้เพราะผมคือแบทแมน
เราต่างหากดิโมแบทแมนนั่นมันเรา
อ๋อเหรอ
นั่นมันเดโมแมนดิโม
แลกบทกันแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ
วิธีแบทแมนดิโมจะทำอะไรต้องมี smoke ก่อนเพราะเราจะไปเฉยๆไม่ได้
ตามมา
เออนั่นแหละ
สโมกไม่มีใครเลย
การที่มี smoke อ่ะมันทำให้ไอ้นี่ อุ้ย
มันทำให้ผมคือแบทแมน
โอ้ยคีย์บอร์ดไฟช็อตเราเอ้ยดิโมทำไมทีมเราตายตัวเดียวเลย
มันทำให้ผมคือแบทแมน เพราะผมเก่ง
เดี๋ยวเราใช้ scout ด้วยเหรอ เดี๋ยวอยู่ไหนกันเอ้ยดิโมโดนฆ่าเออเราก็โดน นี่สินะเมื่อต้องมาเจอคนโหดๆ
ไม่
ไม่ได้เลย
เก่ง
ยิงหน้าต่างเล่นอีกเพื่อน เพื่อนจะยอมแพ้เพื่อนมันยังไม่จบตายเอ้ยเอ้ยโดนลุมโดนลุมโอ้โหสองหนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ไม่รอดบอกเลย อยากได้
ไม่น่าเลย ไม่เห็นแววจะชนะเลยอะ
ไม่เห็นอยู่
หมดหนทางแล้วสินะ ดิโม่นำทางเร็ว
อะไรซื้อของอยู่เพราะผมคือแบทแมน
นำทางจงนำทาง
ตามตามมาใช่ไหม
เราจะตามนายไปดิโม่ไม่ว่านายไปที่ไหน
เดี๋ยว
ระเบิดเด้งได้เท่มากเลย
ผมคือแบทแมน
เออไม่มีใครเห็นพวกเราเพราะว่าเราใช้สโมกอยู่เออยิงมัน
ยังตามผม
เออดิโม่โหดโหดเห็นไหมวิธีแบทแมน
วิธีลุมมันเหรอ
เอ้ยดิโม่มัน เออดิโม่มีคนตายดิโม่
อะ
ตายคู่เลยแบทแมน
ไม่ใช่มันเหรอ
ฮะ เรียบร้อยเลย เราคือ Dark Man เราไม่ใช่แบทแมนเราเป็น Dark Man แล้วตอนนี้
เราคือแซดแมน
เราเอานเป็น sad man เหรอ เออแต่ตานี้มัน sad มากเลยนะพวกเราไม่มีแววไม่เหลือแววจะชนะเลยแม้แต่นิดเดียว
แม่นเลย
จิโม่นำนำทางไป เราเชื่อในการนำทางของนาย
เก็บระเบิดยัง เก็บระเบิดยังไงอ่ะ
ปาไป
เออมุมนิ่งชิ่งเข้าตัวเอง
สโมเก้ไปเลย
อย่าเดินออกไปนะ
อุ้ยจิโม่มันเห็นอุ้ยโดนยิง อุ้ย
สโมก
เอามาเทเราซื้อ
อย่าลืมสื่อสาร
ดิโม่เราไปเอามาเทซื้อสมันละ เออดิโม่นายจงใจเป็นตัวรอดเพื่อให้เรารอดใช่ไหม
วอลเลย์ตัวตั้งแต่วอลเลย์บอลนี่เป็นตัวตัวเลิก
รอดกันป้าตาย
ผมเป็นตัวรอดแต่วอลเลย์บอลแล้ว
นี่อาจจะเป็นการแพ้ที่รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วอะ
ทำไม
แพ้รัวๆเลยแหละ ไปดิโม่นำทาง ดิโม่นายมาทำตายอย่างนั้นใส่เราดิโม่นายดูถูกเราเกินไปแล้ว
นี่นี่คือวิธีการชิงที่ถูกต้องโกโก้
ปัก
แล้วก็
อัดกระแพงแล้วก็ปุ้ง
นี่ อ่าแสบตา
อุ้ย โอ้ เราตายเลย มันได้อย่างนี้ดิ
พี่ชีพไม่ทัน
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหตายอีก
ไม่เล่นหน่วยผมอยากเป็นหน่วยเครื่องบินไม่ได้
อย่ายอมแพ้เอ้ามีคนหนึ่ง เอ เอฟ เค สีฐาน
ไม่เดี๋ยววันเขามาเล่นแทนนะ
โอ้โห
เรา
ตายตายไว ตายไวเกิน
เราตัวแย่ไม่คือเราน้อยกว่าไงหรือเปล่า
ไม่น่าเลยพวกเราพวกเรานี่มันอ่อนแอเกินไป
ใช่มือมือ
โอ้คนในทีมเหลือสี่คนละ
เหนื่อยนะ เออ
คนในทีมเหลือสี่ทั้งนั้น
แอะไรเงี้ย
เซ็งเลย
มีสามเอ็ด
เราปาระบะเราปาระเบิดไฟไปแล้วไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ มาเราจัดการเองรอบนี้เราไม่ เอ้ายิงไม่โดนหรอ โอ้โหยิงโดนไม่หมดเซ็งเลย
เอื้อ ไม่มีอะไรให้แบทแมน
แพ้อย่างรวดเร็ว
ไม่ถูก
นี่มันผ่านมาไม่ถึงสามสิบวิในตานี้เองแพ้ละไม่น่าเลย เกินไปเกินไป
มี
เรารับไม่ได้แล้วหรอวะ
เล่นจะเล่นตาม
โอ้ย เอามาทีละซื้อ โอ้ยแม่นเกินอ๋อสไน
เป็นแก๊สเป็นแก๊สโซโฮ มาสามเหรอ โอ้ยแสบตา
โอ้ทุกคน ผมว่าคลิปนี้คงจะมาได้แค่นี้แหละนะ น่าเศร้าเหลือเกิน เอ้ยไม่ ไปกู้ระเบิดดิวะเอื้อความหวังสุดท้าย ของมนุษยชาติก็ได้ดับลงนะที่นี้
อย่าพูดอย่างนั้น
สอนให้รู้ว่า แม้แต่พระเจ้าก็อย่าได้ทำตาม